ไปน้ำโดูไปน้ำสวยคิดเขา้าเสาระหว่างไปน้ำอุ้ยเอิ้นแหงจะกส่งไอ้ตุ๊กแจกเบือ่อไปน้ำไปอย่างเอาห้องแหล่เทียรคือบูด,ด้ยินได้ลงโทรศัพท์ลูกคาาาาา้าอยู่ลูกค้าเนี่ยได้ได้ยินจะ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 อยู่อันนห้มูด้อตักลมเบาอยู่มบนบ่อโบเมนนี่บริษัทพัฒนาเก้าเป็ดเก้าเก้าเราต้องลงลูกค้าบนมวลได้หูโบน้องต้องเรียนวิธีการเบอสหนังเบื่อเด้อเท่านี้กันเ้อที่หาเคขตพยากร นะมีหใจิหักบานนี่เอื้อได้มีอย่างละหัวที่ถามเชนดอฟฮัวนาได้เข้าองค์การบอมบูนีนะแล้มีเอกสารเนฮัวนาเซ็นมากลายคุณโดยเข้าอยู่ไ้บอกล้าเข้ามาสัมภาษณ์พนักงานใหม่อยู่เด้เรามาพอดีสบายดีสบายดีฮัวนาเอานะเมอนี้นนัดพนักงานมาสัมภาษณ์จังโมพอดีมีประชุมต่อได้โดยน้องว่าสิถามฮัวนามาเลือกอยู่มีคนเหมาะสมสองสามคนโอ้แม่นว่า เอกสารเอาไปให้ไอ้เบิงอยู่ห้องกันได้สองเมื่อวันอย่างเขาดือยวันศุกร์ไงฮะวันศุกร์วันี่จวดกูแม่ติดตใจลอยเนี่ยนะเคยไอ้หมายถึงฟ้าหิดเวียกันนะเมื่อนี้วันศุกร์เดี๋ยวจะนั่งเวียกบลแลอเนอะอ๋อเดือยเดือยน่เออน้ะโอ้เอกสารมาให้เบิงไปชวิพวกน้องโบได้เห็นอย่างที่เนาะโบไเอกสารตกที่น้องกินเนาะ โอ้ไข่เต่พวกเจ้ากานเหินเนาะเจ็บเปิดเลยข้าเจ้ากู้หินตายแล้วแล้วเขาหิน,นเสียหน้าเบอร์ก็คดขออนุญาตเริหัวัน้าหนาเซน วนากนเอกสารสมักเรียให้น้องเนยเนาะการมาสัมภาษณ์มื่อนี้ีไหนวะอืมผู้นี้เด้เนาะนางบารมีโอ้จบดงขับสร้างผู้เด้นี่เนาะน่ะนดีเด้หนักลองนักมาลองเบิ่งด้ะวนาผู้นี้น้องแนะนำเลยทั้งโลทั้งการศึกษาดีใช่ามาไอเบิ่งดูอืมจบสรัสถาบันผู้เด้นี่เนาะน บัธรรมดาตอนนี้กำลังเฮียนปีนเสาไฟอยู่ป่ะวันนี้เนี่ยเฮียนปีนเสาไฟเออหัอวหน้าต้องถามในบริษัทเขาพนักงานก็หลายแล้วหัวหน้าคยยืยังถามอีกน้องบุ้งบัวบริษัทอันพัฒนาเก่าแปดเก่าของพวกของ,งตอนปัจจุบันนี้เขาเปิดโครงการที่เ so สาเจ็ดขายไปประมาณร้อยกว่าต่อเนะน,นี่ยตอนสี่กำลังใกล้สิบเปิร์ดละต่อไปเขาจะเปิดโครงการที่เสาแปดเองเนาะ ต่อไปเรียกเขาชิหลายละแนนอนเราต้องเป็นพนักงานเพิ่มก็เป็นน้ำพวกน้องแหละมีความมีเแี้มเตียมใสบริการลูกค้าเป็อย่างยิ่งเนาะแต่ที่เห็นหด้ลูกค้าติดลูกค้ามาใช้บริการอยู่ตลอดโดยขอบใจัวหน้าต่อไปพวกน้องต้องฝึกพนักงานใหม่ให้มีเก่งคือพวกน้องเนะาะแต่ว่าน้ำกับทางงานต่งเก่งเลยเนาะปลาไดเสียวฟัวเพราะหน้าเยาว้เดี๋ยวนี้ประตับใจน,อน้องเราเห็นเรียกกรเด้อ น้ำไอ้โมย่อไปซื้ออ่าโมเป็นเครียดจมวัวนอนวันออนี้เนาะสบายดีไอ้นึกมาสัมดาห์งานเหนื่อยเส้นนั่งบุนง่งเจ้าโอ้บริษัทใหญ่ดีเนาะสมเลี้ยวที่บินแนวหน้าด้านอสังหา Hà lô, xong rồi mà chẳng Một người phát việc hai lúc rồi mà lấy đó Đuổi lúc cuộn, sẽ về trang sông lấy đỡ cho của mình người cháu Đi con, nhanh lên tạm biệt mục nhiên không có người lấy hả? สบายดีน้องวันสัมภาษณ์เวียกเซ็นนั่งตามสบายเลยเนาะอ๋อนั่งตามสบายแบบเดี๋ยววะคือชิสังไงนะ้องที่บนญะเนาะน้องสื่ออ่ะอยู่ให้แนวนันบันนี่ยำมายำมายำมาพี่ไอซีเริ่มสัมภาษณ์เลยใส่มาบึงไอบึงดู โอเคต้องลองวลาลเกี่ยวกับตัวเองบ้างอาะเป็นเม้เเมนด้วยไงเจ้าแบบนั้นแห<ม>ละน้องเกิดในครอบครัวทุกายากพ่อแม่เลี้ยงเป็นเลีลเ้ยงไก่พ่อแม่พาสีข้อเหนียวแล้วก็สีข้อเจ้าแอนโอเคโอ้ยมันโบเมเนี่ยนั้นโบเมเนาถามเนี่ยผิดปวูว่ะ โอเคาะเป็นอย่างไอ้ถามคำถามหมเป็นอย่างน้องจะมาสมัครเรียกอยู่นี่น้องอยางได้เงินอยู่บ้านน้องเลี้ยงหมูเป็ดไก่ทุกอย่างกับเพลงต้องได้เส้เงินเทียบชิพ,าพ้าผู้สาวไปกินข้าวพากรีงไปกินข้าวอีกเสี่ยกับเจ้าใจมันจะคือบุหลี่โอ้โนี่แหละคือพนักง,งานที่เขาต้องการเมื่อเอาน้องมาเริ่มเรียกเลยเด้อ ดูดูไอ้ทำน้องแล้ววันนี้โอ้แมนแล้วไอ้ซข่าพนักงานที่ตอบคำถามดีแบบน้องนี่ไมต่ต้นแล้วก็นยีดีเนี้ยหีในห้องงานมื่อื่นมาเริ่มเรียกเลยหยิบลงค่ะ เอาน้องมาอย่างนี้น้องมาสัมภาษณ์เวียกม,มาอย่างนนัวนี้มาสุด็ดี้ไปเมือจะเรียกว่าตุ้ยไอ้เดี๋ยวให้มาซัมนี่นี่ได้แต่งหน้าตั้งสองสมงถ้าเป็นคนเขียนบทวะ